ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพิ่นเลยตั้งวอลลุ่มเร่งแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานค่ะ ยกระดับห้ามเผาป่าทั้ง 32 อำเภอเลยค่ะ หากพ้อว่าผู้ใดฝ่าฝืนนะคะสิดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีบ่มีการละเว้นค่ะ อยู่ที่ห้องประชุมท้าวสุรนารีสารกลางจังหวัดนครราชสีมา นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นี่เลยค่ะ ได้เอิ้นประชุมด่วนนะคะนายอำเภอทั้ง 32 อำเภอค่ะ แล้วกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน
ค่ะ
เพื่อที่สิหารือถึงแนวทางการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พร้อมประกาศยกระดับการป้องกันและแก้ไขปัญหา หลังจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีค่า PM 2.5 เกินมาตรฐานอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งส่งผลต่อปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชนค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะเน้นย้ำให้ทุกอำเภอยกระดับการป้องกันการเกิดไฟป่าหมอกควันรวมถึงยกระดับของการควบคุมดูแลห้ามเผาป่าห้ามเผาพื้นที่การเกษตรห้ามเผาขยะเผาหญ้าก็ห้ามค่ะพื้นที่ริมทางก็ห้ามคือกันถ้าไปพบผู้ฝ่าฝืนนะคะสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้โดยบ่มีการละเว้นนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการสั่งการไปเพิ่มความเข้มงวดตรวจจับยานพาหนะที่ปล่อยควันดำทางด่านโรงงานอุตสาหกรรมค่ะก็ให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดค่ามาตรฐานฝุ่นละอองของโรงงานอุตสาหกรรมส่วนการก่อสร้างขนาดใหญ่และการก่อสร้างทางหลวงให้เป็นไปตามข้อกำหนดพร้อมกับให้มีการเข้าไปซุ่มตรวจเป็นประจำอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้ย
เพราะว่าโอ้อย่างที่เห็นค่ะปัจจุบันนี่หายใจลำบากอีหลีในหลายๆพื้นที่นะคะ PM 2.5
เห็นนั่น ขมุกขมัวนี่นึกว่าหมอกบ่แม่นเนาะค่ะ
ค่ะ
โอ้ย มีผลต่อสุขภาพ
มีผลต่อสุขภาพของเฮานะคะเอาขอความร่วมมือซอยกันค่ะในทุกพื้นที่
ค่ะ